สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับเพิ่นได้ลงเสาเอกเสาโทอาณาจักรโตเกียวนะครับ ก็คือเป็นบริษัทเราครับเรียบร้อยแล้วครับพี่น้องนะครับ ก่อนหน้านี้อ่าล่าสุดครับพี่น้องนะครับ เพิ่นนะครับบอสบิ๊กก็สิลงเสาเอกเสาโท เป็นบ้านส่วนตัวนะครับพี่น้องนะครับของบอสบิ๊กเองครับทุกท่านครับ เบิ่งเอาโลดครับ นี่ครับภาพในคลิปนะครับ อันนี้เราก็บอกว่าเป็นบ้านเรานะครับพี่น้องบ้านพักส่วนตัวนะครับอ่าล่าสุดเราก็โพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่า สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ก็คือปีนี้ครับพี่น้องนะครับ พิธีขึ้นเสาโทนะครับอ่าบ้านส่วนตัวของนายทิติรุตวารุณนะครับ หรือว่าบอสบิ๊กนะครับ เชิญ FC และญาติสนิทมิตรสหายเช่นเก่า เช่นเดิมนะครับ นั่นแหละพี่น้องนะครับป้าทุกท่านครับหลายคนหลายท่านเห็นแล้วก็ตกตะลึงนะครับอ่าบางคนก็บอกว่านี่คือบ้านหรือวังสั้นพี่น้องนะครับ หลายคนก็บอกว่าป๊าดอยู่คนเดียวตีบอสคือมันใหญ่มาตัวคักแท้นะครับ ทุกท่านครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าอลังการงานสร้างนะครับ ท่านนี่ก็บอกว่าอยู่แล้วดี มีความสุขเจริญรุ่งเรืองเด้อผู้ใหญ่บ้านนะครับ อีกคนหนึ่งนะครับ ถึงขั้นลั่นแบบนี้ว่า นั่นคฤหาสน์หรือบ้านพักเอาดีๆนะครับพี่น้องนะครับ อีหลีครับเยอีหลีครับพี่น้องนะครับ คนหนึ่งก็บอกว่าชื่นชมในความสามารถชื่นชมในความยินดีของบอสบิ๊กด้วยนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่านั่นคือคฤหาสน์จ้านะครับ ท่านนี่ก็บอกว่าบ้านคนรวยเนาะนะครับ คนนี้นะครับก็บอกว่าปลื้มปริ่มและดีใจกับนายมากๆนะ บ้านพัก ซี อี โอ พันล้านบอสบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์นะครับพี่น้องนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเธอมาไกลมากอลังการจริงๆนะครับ ท่านนี่ก็บอกว่าอ่าส่วนตัวแล้วคิดว่าบอสบิ๊กอ่าน่าจะไปได้ไกลกว่านี้นะครับพี่น้องนะครับ อันนี้แค่เริ่มต้นสันพี่น้องนะครับ คนนี้ก็บอกแบบซี่นะครับ อีกท่านหนึ่งก็บอกว่าเขาไม่เรียกว่าบ้านค่ะ เขาเรียกว่าคฤหาสน์นะครับปาดมีแต่คนบอกว่าคฤหาสน์กับพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเห็นแล้ว อันนี้คือบ้านหรือคฤหาสน์กับพี่น้องนะครับก็คอมเมนต์อ่าให้หนุ่มอ๋องทราบในเด้อพี่น้องนะครับว่าอ่า FC นะครับเห็นแล้วรู้สึกแบบใดครับแม่นบ้านหรือว่าคฤหาสน์นะครับพี่น้องนะครับ เราก็บอกว่าวันที่ สิบเอ็ด นะครับ FC ทุกท่านผู้ใดอยู่ใกล้นะครับ แล้วก็ไปร่วมงานได้นะครับอ่าส่วนอาจจะมีคอนเสิร์ตหรือว่าอ่าจัดงานแบบไหนยังยังไงนั้นเรายังบ่ทันได้แจ้งรายละเอียดนะครับพี่น้องนะครับ ถ้ามีข่าวสารมาเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวหนุ่มอ๋องจะเอามาฝากอีกรอบหนึ่งนะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใดนะครับ ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบนึงครับ ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ